และวันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปที่ตลาดจ๊อดแฟร์แดนเนรมิตกัน
สวยมากไหมคะร้านนี้
อืม
ลดเหลือ
แถมไหมจ๊ะ จากกุ้งสองตัว
เหลือ
เหลือ
ครึ่งตัวอุ้ย
ถ่ายเบื้องหลังดิ
ดูดิ
ไฟก็มา
เบื้องหลังเวอร์
เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะมีอะไรน่ากิน จะมีอะไรน่าเที่ยวบ้าง ตามเมย์มาดูเลยค่ะ ตามมาเลย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันเอ่ย จ๊อดแฟร์ จ๊อดแฟร์ค่ะ หน้ามึงดีที่สุดอะเร็ว
ไปจ๊อดแฟร์ค่ะ
ใช่วันนี้นะคะเราจะไปจ๊อดแฟร์นะคะคือวันนี้เราเริ่มเรียนมาบ่ายสองเลิกบ่ายสองสิบห้าเพราะทำข้อสอบสิบห้านาทีก็พอแล้วเราก็เลยนั่งรอก่อนเพราะว่าถ้าเราไปตอนเนี้ยคือ คือจ๊อดแฟร์ไม่เปิด <laughs> ไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจ๊อดแฟร์นะคะจะเป็นยังไง และตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินทางไปที่ไหน
ตลาด
ตลาดอะไร
จ๊อดแฟร์
นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูว่าถ้าถึงจ๊อดแฟร์จะมีอะไรกินไหมเฮ้ยก็คงมีแหละแบบว่าอะไรแบบแปลกๆใหม่ๆบ้างนอกจากเพื่อนเราที่แปลกแล้วแต่เรา <laughs> จะมีอะไรอีกบ้าง ไปอีพวก เออ จังหวะนี้กูเอากล้องตีมึงเลย นี่นะคะทุกคน อันนี้คือมอของเรานะคะแล้วเราก็ต้องเดินหนี เดินต๊อกแตกต๊อกแตก ตอนนี้นะคะ กูเริ่มเหนื่อยแล้วอุ้ยวันนี้ยังไม่ได้ดู ยูนิฟอร์มเลย เสื้อโปโล
อย่าเรียกว่ามาเรียนไอ้สัส
กางเกง
รองเท้าแตะ
กางเกงโลโซ
เรียกว่ามาเรียนไหม
นี่กูชุดกูเต็มสุดแล้วเสื้อของเมย์นะคะเมย์ก็จะใส่เป็นตัวเองคราวนี้เราจะโชว์ขาใหญ่นิดนึง
นี่ค่ะเพื่อนเพื่อน
มันเซ็กซี่มาก
อันนี้เพื่อน
ไอ้ไอ้กูถ่ายอยู่นะ พี่เบกเบกดูจอยเวอร์อะ
เราก็เท่ซะด้วยอ่ะอย่างนี้ก็ลำบากก็ว้าวุ่นเลย
คือมายืนรอรถแท็กซี่นะคะเพื่อจะไปขึ้น เอ็ม อาร์ ที นะคะ ยากมาก
ตอนนี้สี่โมงครึ่ง
มึงสี่โมง
สามสิบสี่
หกโมงเลยเหรอไม่หกโมงกูเพิ่งได้แท็กซี่มั้งกูไปซื้อโตเกียวกินแล้วนะไอ้เหี้ย
เราต้องไป เอ็ม อาร์ ที อีกกี่สถานีนะเอ็ม
สิบสี่
อาร์ ทีอย่างน้อย เอ็ม อาร์ ที มันไม่มันไม่ติด เราจะไปดูกันว่าเราจะยืนตรงไหน
กูจะกินโตเกียวแล้วจะกินโตเกียวหรือไม่กินจะกินโตเกียวหรือไม่เพราะว่ากูหิวมาก ว้ายนี่โตเกียว มาค่ะเดี๋ยวเราจะกินโตเกียวกันก่อนเลยอันดับหนึ่งเอาหมูสับอย่างเดียวอ่ะขอเค็มๆอุ้ยไม่มีไม่มีคน
ช่างมันแต่กูจะกิน
โอเค เนี่ยเริ่มคุยแล้วเริ่มคุยแล้ว
ใช่ครับ
หล่อไหมป้าหล่อไหม
หล่อมาก
เป็นยังไงเป็นยังไง
ก็พูดอยู่เนี่ย ปากนิดจมูกหน่อย คิ้วเข้มมากเลย แล้วก็มีหนวดยิ้มยิ้มรู้ไฟเหล็กดัดฟันด้วย
ทำไมกูขำวะ
เปิดวิไลวิไลเปิดมานี่นานแล้วเป็นเดือนสองเดือนแล้วนะ
เป็นไง
ถ้าเป็นผู้ชายนี่หล่อที่สุดสำหรับฉัน
มึงคุ้มแล้วพี่เบ่งเมานี่มึงคุ้มแล้ว
แต่เราก็บอกว่าไม่เราไม่สนใจอยู่แล้วเธอทำให้ผู้หญิงทุกคนบนโลกใบนี้สวยน้อยลง
อวยจนอายแท็กซี่มาแล้วเลิกแตกก่อน
เฮียอะไร
ก็คือเราได้แท็กซี่แล้ววิ่งกันเกือบตาย
เฮียเกือบตีลังกาขึ้นรถ
เพราะว่าอีเนี่ยเขาสั่งโตเกียวเพิ่มอีกหกอัน
หิวไม่ไหว
อีสองเนี่ยเขายืนรอแท็กซี่ค่ะ
รอแบบว่าเหงื่อออกหมดแล้วอะ
ไอไอจะเป็นลมเลยค่ะ
เออ
คือหน้ามันไม่ไหวแล้วอะมึงไหวใช่ไหม
ไหว
กูจะพาไปเดี๋ยวกูเลี้ยงข้าวนะกินเยอะ
อร่อยไหมกูอะ อร่อยไหม
ถ้าป้าจอดอยู่แล้วกูก็ซื้อ
ๆคือ
กล้องอะไรกล้องถ่าย
กล้องโกโปรค่ะ
ทำคอนเทนต์กันเหรอ
ใช่ค่ะ
ชีวิตมหาลัยที่ลงตัว
อยู่เป็นดาราสาว เขาบอกว่าเนี่ยรถติดตรงนี้หนึ่งชั่วโมง
ถึงกี่โมงก่อน
ใช่
มึงจะเชื่อไหม
เชื่อ
กุ้ง
มึงเดินกลับไปซื้อโตเกียว
ยอมหนูกันนะหนูเดินกลับไปซื้อโตเกียวก่อน
กูวิ่งมาราธอนเวอร์อะเมื่อกี้
ไม่ตอนแรกกูก็นึกว่าไอเมย์อ่ะมันจะเลือกเลือกคันหลังใช่ป่ะ ไอเฟียสขึ้นแล้ว
ตอนแรกอะกูไม่เห็นกูไม่เห็นว่าพวกมึงอะเรียกอันนี้ใช่ปะ
แล้วกูก็บอกว่าเฟียสเมย์มันเรียกคันหลังไอเฟียสขึ้นมานั่งแล้ว
อ๋อไอ้เด็กนั่งนี่แหละอีนี่มันเร็วนะ
โหระวังวิชาชีพนะเนี่ยเพื่อนส่งมาเนี่ยชื่อจอยเนี่ยให้เปิดอ่านประกันสังคมเงินหายหมดเลย
โชคดีที่ในธนาคารไม่มีตังค์
ไม่กลัวไม่ไม่ได้อ่าน
แต่ถ้าติดนานแล้วกลับซื้อโตเกียว
มึงหิว ตอนนี้คือเราลงที่ เอ็ม อาร์ ที พหลโยธินนะคะมึงทุกคนที่เนี่ยเดินเร็วมาก
เอาก้าวขายยาวๆก้าวขายยาว
ไปค่ะเดี๋ยวเราจะใช้เวลาเดินก่อนแล้วเดี๋ยวไปถึงนู่นยังไงเดี๋ยวจะ อัปเดตให้ดูนะคะว่าวันนี้เราจะถึงกันหรือเปล่าเริ่มปวดส้นตีนแล้ว ตอนนี้เราไงเฟียส
ดูสภาพดิผมไทยเข้าแล้วนะคะ
นู่น
ไม่เห็นหรอกกูเตี้ย
เห็น
ไอ้ด้าเห็นด้านี่ไง อีกนิดเดียวทุกคน
ไปครั้งแรกเอาร้านแรกกูจะแวะคือน้ำค่ะ
แล้วก็หาที่นั่งพัก
แป๊บหนึ่งแล้วค่อยเดินต่อเลย
เออ
ในที่สุดเราก็คือ ถึงแล้วค่ะดูดิน่ารักมากมีแบบที่นั่งมีรถนี่ไงทุกคนเดี๋ยวเราจะขึ้นไปปราสาทตอนปราสาทเขาเปิดไฟนะคะ
เลือก
ไปอีเวียขึ้นรถดิขึ้นรถดิ เขาห้ามจับอี กูเห็นมือมันอะมือมันกำลังจะอย่างนี้เลย
เหมือนเด็กน้อยเลย
ห้ามจับ เดี๋ยวเรารอ
ตัวเล็กอะ
ไปหาอะไรกินกันเดี๋ยวเราปรึกษากันก่อนจะกินอะไรกันคะทุกคน
นั่งก่อนไม่ไหว
ไหวไหม
นั่งก่อนเฮ้ยมึงอย่าขำเยอะเดี๋ยวมึงกิ้ง
เอาเอาไอ้นี่มาดิ
ดาราสาวนะคะ
ใช่ดาราสาวท่านหนึ่งตกน้ำ
ไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเราพูดอะไรอ่ะ
ชัดฟิลสุด
แล้วอะไรเมื่อกี้คือเขาไม่ไม่ตัดออกเลยนะ
ไม่ตัดมันขำ หิวข้าวเอาไปดูดีกว่าว่าหน้ากูตอบปะ
ไม่อยาก
ไม่ในกล้องอาจจะไม่แต่ <laughs> ดูตัวจริงกูเป็นไงบ้าง
ไม่
ไม่ตอบ ไม่เหลือ
มันเยอะมันเยอะ
นี่เดี๋ยวเราเดินดูก่อนแล้วถ้าเราแบบอยากซื้ออะไรก็ซื้อเลย
ใช่ ซื้อเลย
เราพร้อมกันหรือยัง
ค่ะ นี่ค่ะร้านแรกที่น้องเมม
เขาบอกฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
<laughs> อะไรนะ เอาชุดเล็กชุดหนึ่งค่ะ
ฮัลโหล
ใส่กล่องพร้อมทานเลย
แถมได้ไหม
โอ้ยเขาแถมอยู่แล้วค่ะพี่กระขิงอะ
ไม่แถมไส้กรอกดิ
อุ้ย นี่ถ่ายไว้เลย
ร้านนี้นะคะ พาข้าวเดียว นี่ร้านนี้มาซื้อ
อุ้ยดูน่ากินมาก ใช่ค่ะขอบคุณค่ะ ร้านนี้นะคะ
ร้านที่สอง
ตำป่าทะเลใส่ปลาร้าด้วยนะ
สวยมากไหมคะร้านนี้
อืมซื้อได้แถมไหมจ๊ะ
รถเหลือ จากกุ้งสองตัวเหลือ
เหลือ
ครึ่งตัว ยายรับเลย ขอบคุณค่ะจ่ายตังค์แล้วนะคะ
เหมือนพอเหมือนผักบุ้งไฟแดงอะ
อ่าปะ
อืมอันนี้ฮะ ไม่ใช่
อ่า
ใช่ใช่
นี่
อ๋อไม่ใช่ทางนี้
อันนี้ไม่ใช่
โอเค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 ครับครับผม
ว้าว
เข้าใจ
กุ้งเต้นปะกินกุ้งเต้นไหมกินดิกิน
เอาไหม กินดิมาดิ
กูไม่เต้นมึงก็เต้นเอง
กุ้งกุ้งไม่เต้นอีเฟียเต้นเต้นเลยขอโทษ เอากุ้งเต้นเอาตัวไหนเฟียชี้เลย
เลือกตัวได้ไหม
เลือก เขย่าเพิ่มได้นะคะเขย่าอีเฟียสไปดิ แล้วมันก็กระกระเด็นไม่หมดแล้ว พี่สอนเพื่อนหนูหน่อยได้ไหม เฮ้ยเราไม่จ่ายตังค์เลย
นี่มันยังดิ้นอยู่เลย
น่ากลัวมากอีเฟีย
พร้อมไหม
ดูหนึ่งสองสาม
น่ารักเฮ้ยเขาเปิดไฟแล้วอีเฟีย
ยังเขายังเปิดไม่หมดอย่าเพิ่ง
จริงเหรอ
กูไปดูรูปที่เขาถ่ายมาแต่ละคน
เฮ้ยมึงมีอาหารแบบว่า คิมมารีเหรอ กิมบับ
นี่ปลาหมึกอันนี้เห็นขายเยอะมาก
อืม เอาป่ะกินไหม
哎，小花，你把那六个拿了没？他姐好ไว้เลย
เอ้ยอะไรนะ
他姐好
เอ้ยเอาดิ
เออเรียนจีนมาสามปี
แต่พูดได้แค่
ตาเจียหาวนี่ฮาว
เอาไหน
เอาไหน
เอามือมือกินแบบมะม่วง
เฮ้ยมันมีข้าวเหนียวด้วย
อันนี้คุ้มมัน
เอออันนี้คุ้ม
เอาพี่เอาอันนี้พี่คะร้อยแปดเก้าลดเหลือ
ไม่รู้ครับ
ยังไม่รู้ครับ ดู นี่ น่ากินมากอุ้ยมีแบบบิงซูด้วยโอ้มีอันนี้ด้วยอันนี้ของจริงไหมเนี่ยไอเฟียจับดิ อะไรนะเอาโอเค นี่ค่ะ โอ้ยดู
แต่ดีนี้นะครับหนัก
เฮ้ย เนี่ยอุ้ยหนักมาก กูก็เลียแล้วพวกมึงก็กินต่อ ไปเดี๋ยวเราจะ ไปเดินดูอีกว่า มีอะไรกินไหม มีอะไรกินไหมอีกเหรอมีแล้วแหละจังหวะนี้ต้องมีแล้ว กินเลย
อร่อยอ่ะ
นี่แบบว่าไง
อันนี้เหรอหัวกุ้งไอเมง
อันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมากินนี่ค่ะ
ร้านที่เขาแถมให้เรา ถ่ายเบื้องหลังดิ
ดูดิ
ไฟก็มา
แม่แสงไฟมันแทงเข้ามาในตา ขึ้นส่องนานๆตาจะบอด
มัวนี้อร่อยมากอร่อยมากจริงอร่อยปะ เฮ้ยเดี๋ยวกูป้อน
แต่มันต้องกินร้อนๆ
ไปย่างใหม่ได้ไหม แล้วกูดูกูหยิบแตงกวามาเยอะเวอร์กินแตงกวาปะกิน เป็นหนู
เขาบอกว่าแตงกวาที่ขมอ่ะคืองูผ่านเอาจริงๆอ่ะคือไม่ใช่
อะไรนะงูอะไรนะ
งูผ่านงูเลื้อยผ่านแตงกวา
แตงกวาที่ขม
อืมใครบอกมึง
ไม่ใช่
เขา
เขาว่าใช่ไหม
เขา
ว่ากันมา
เขาไหนก็ไม่รู้
ก็คือเดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะพาให้เฟียสวิ่งเข้าไปในปราสาท
มึงว่ามันจะถล่มไหม
มึงจะถล่ม นี่ก็อีนไม่สนใครเลยตัวอ้วนแล้วนะ
อย่าแซวดิ
มึงไหมกูอะถามตั้งแต่แบบว่าคบกันแรกๆเลยน้ำหนักเท่าไหร่อะพี่เจ็ดสิบตอนเนี้ย อ้วน body ไม่ให้แล้วเจ็ดสิบอะไม่ให้แล้ว body อะแต่บอกว่าเจ็ดสิบเอ็ดขึ้นมาโลเดียว
แต่กินสะบัด
กินไม่หยุดอ่ะมึงดูดิอ่ะมึงดูกระเทียมยังไม่เว้นอ่ะ ไป
เอ้ยดูสภาพไปดิ เอาถ่ายแล้วเหรอ
ไป ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวหนูจะพาเข้าไปข้างในค่ะทุกคนดู คนนี้คือคนอ่ะถ่ายรูปเยอะมากแต่เราขึ้นไปข้างบน เขาบอกห้ามเอาเครื่อง เมื่อกี้ ไปหาโอ้โห
มันจ้าซะเหลือเกิน
กลัวฟ้าเวอร์ไอเฟีย
บันไดกูจะไม่ตกใช่ไหม
อีเฟีย สยองมากไฟสยองมากหน้ามึงอ่ะ อุ้ยนี่ข้างหลังทุกคนอันนี้คือข้างนอก เอ้าไม่ใช่หมด คนเต็มเลย ไม่มีมุมเลย ไม่มีมุมให้พวกเราเลย จะไม่เป็นไรนี่ทางนี้มึงมันมีหลายประตูมากต้องเดินดีๆนะระวังตก ไปแล้วกูขึ้นไปแล้ว
ไปแล้ว
กูไปแล้วนะบ๊ายบาย
บายบาย บายพี่กับ ไอเวนอนที่ ฮะ
ถ้าพอมาถึงจุดเนี้ยทุกคนจะมีความคิดแล้ว
มาทำไม
เออมาทำไมวะ
ขึ้นมาทำไมวะ
แต่ ด้วยความที่เราเป็นคนเก๋เนี่ย ลงกันเถอะเพื่อน
แต่เพื่อนเราอีกสองคนไม่มานะ
มันเหนื่อย มันเดินเหนื่อย นี่ค่ะ มึงมันเหนื่อยมาก สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในปราสาทตอนเข้าไปเมื่อกี้คืออีนี่ค่ะ
อุ้ย
เจอ
โอ้ไม่สวยเลยแก
เอาจบไปแล้วนะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืม
กดไลค์ กดกดแชร์กด
กด
subscribe
กด
กระดิ่ง
กด
กดอะไรอีกอะกดหมดแล้ว
นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะ ถ่ายถ่ายสตอรี่
บ๊ายบายค่ะ